มาค่ะ เราก็จะมาช่วยกันนะคะ มัดธูปอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี กล่องเบ้อเร่อเลยเนาะเอามานี่นะคะกำลังเก็บออกมาจาก นะคะข้าวของเก็บออกมาจากที่นะคะ มามัดธูปกันนะคะวันนี้ มีธูปมีเทียน กระสอบใส่กระสอบไว้เลย ช่วยกันช่วยกัน
ไปเอาลูกข่อยมาพี่กันเด้อค่ะมันเศร้าแดดแล้วเด้อ แป๊บหนึ่งเลยอยู่งาม
มัดธูปกันนะคะเอฟ
นั่นเรียกว่า
ซี อยู่ที่ไว้แล้วก็จะเอามามัดกันนะคะ เอฟ ซี เนาะมา หลายวันแล้ว มัดธูปไว้นะคะเผื่อ ใช้ในงานนะคะพากันมัดเมื่อกี้นี้ก็จะหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี มาค่ะ เอฟ ซี มีอยู่ค่ะ ค่ะ อืม เราก็จะใส่กล่องนี่เลยนะคะ เยอะมากเลยนะคะวันนั้นเราก็พากันมัดก็ <laughs> ใช้ทุกวันทุกวันก็จะหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะมามัดอีกรอบหนึ่งนะคะ
นี่เราไม่ทิ้งนะ
อืม
ยางอยู่ในกล่องนะ
ที่เอามานี่บ่เห็น
ในกล่องที่ว่าเขาเคยมัดไว้อยู่นะ กล่องใดบ้าง มันมีกล่องธูปที่เขาเคยมัดไว้อยู่นะ ไม่ไปเถอะวะ
ยาวก่อน
ยางมันอยู่ในขนาด
เสื้อแขนยาวก่อนมันแหบแดด หาอุปกรณ์มาก่อนนะคะ ตอนนี้ แม่ฮันนี่กำลังไปหาหนังยางนะคะ มามัด มัดไว้มีคนมากราบไหว้เยอะนะคะ วันนั้นก็กลับ <laughs> พากันมัดเต็มเต็มกล่องนะคะ แต่ก็จะหมดแล้ว นี่ก็จะมาทำสิ่งนี้ต่อนะคะ เอฟ ซี อยู่ในร่มกันนะคะ ถูกเยอะมาก
ข่อยมีแต่ power bank ข้อยบ่มีสายแหมข้อยบ่ได้เอาสายมา แม่บุญถิ่นมีสายว่างให้ยืมบ่
อืม สายก็อยู่แถวๆนี้แล้ว
อยู่เรือนบ่
นี่นี่ก็ นี่อันสายสีแดงน่ะกับแม่น
สีแดงบ่
เอาโลด ไว้นั่นไว้ซื่อๆ
มันมีย้อนแสงบ่มี
จ้ะ
รอแม่ฮันนี่ไปหาหนังยางก่อนค่ะ
ทำไมถึงมาตอนแดดมองแดดแท้
ไปศาลาสักศาลาหนึ่งไหม
เนาะ
ไปที่ศาลาสักศาลาหนึ่งเนาะ
ปู่ศาลาปู่น้อยปู่เย็นก็เย็น
ศาลาเหลืองก็ได้เนาะ
โอ้ เย็นก็เย็นคักก็คักปู่ที่ทางนั้น
เอารถเข็นมาใส่แม่ค่ะ มันเยอะได้หูเต็มอยู่
เออ เอาลังน่ะแบกไปเลย คนละลังคนละลัง ใส่ลังแบกไปเลยไม่ทิ้งไป ไปที่คักๆแน่นั่งวัดน่ะเย็นเย็นสบายสบายนู่น
เอาหนังยางมาก่อนเดี๋ยวแม่ฮันนี่ไปหาอยู่ยังไม่มา หนึ่งสองสามสี่ เอารถมาใส่เลยถ้าจะเอาไปนู่นไป
อะไร
มัดพุ่นไป
เอาอะไร
เอาของที่เอาไปมัด
เขาจะเอาไปมัดนู่น
มัดแล้วไว้ที่เลย
มันแล้วก็เอาไว้นี้วันงานก็ขนไป
บอกก็คนมา
เออเอาไว้วันงาน
จะเอาไปนะหนังมัดมองคักๆคุณนะ มองผมเย็นๆ
อ๋อ ถ้าว่าสิว่า คนยืนบันได
เอาเสือหล่อแล้ว
ศาลากับคนไป เอารถมาขนเอา
หมดแล้วเราก็มัดมามันคักไว้มองหนังมองหนังอ่ะ
เออมันคักบันไดเฮ็ดก็เอา
มองนี่
เอานี่เด้อย่างนี่เด้นี่
แดดกะแดดอืม
เออ นี่เด้ก็แต่งเลยเอา
มัด
เดี๋ยวพ่อมัดเลยเอา
เรื่องไปคนไปกินมัดนี่ก็มัดไปสิไปคุณก็ไป เอารถมาเอา
หนูหน้าไปมัดพุ้นบอกไปมัดมัดพุ้นแล้วหนูหน้าเนาะ
หนึ่ง
ไปไปพุ่นก็ได้
สองสาม
ไปพุ่นก็เอารถมาใส่เอา
มัดมันบอลแดง
สรุปก่อนค่อยละ
สาม
พอละ
สี่
แล้วเจ้าละมัดนี้บ่ที
โอ้ย
บ่
คอยมันไม่ได้ไวไฟไปคุณ
เจ้าไหนใส่ โอ้
เอาละคอยจะโหลดคลิปกับโหลดไม่ได้
มัดแล้วรถคิดเลย
คอยโหลดคลิป
เออมันแล้วก็รถคลิปนี้
อ่ะมัดก็มัดซ้ำ
ไปเลย ไปนะ
หนึ่ง
ไปบ่ไหวแล้วคอยหัวใจจะเต้น
สอง สาม
อ่ะมัดก็มัดใจไปในผมดีละ ก็สินั่งเย็นสบาย
ว่าคนไปพูดแล้วก็จะได้คนมาอีก
เออคนไปบ้าค่ะ
สอง
อืมเพราะไว้นี่บัดเอาไว้นี่เลย
เลิกล้อก็เลิกมา มัน
ไว้นี่เลยบัดเมื่อวันที่เก้าจะคนไปทีเดียว
เออคนไปคนก็มันเย็นที่ได้มองหนังนะมัดแล้ว
เออ
เออคนไป
มันคัก
อยู่แล้วมันทำอะไรอันไวไฟ
แล้วก็ได้
เออ
หนึ่งสองสามสี่
ตายก่อน
เฮ็ดนี่ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวหาต้น
เอฟเอ้า
มันแล้วก็ใส่กล่องใหญ่ไว้
อืม แล้วแต่สิเฮ็ดไสก็เฮ็ด
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ได้
ต้อนรับเข้าสู่ช่องยะหนิงกกตูมค่ะ วันนี้เราก็มีงานทำกันอีกแล้วนะคะ
ขาบริ
งานเบาๆนะคะ นั่งมัดธูปนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนที่มัดธูปด้วยกันนะคะ
เอาเสียงน้องพี่ย่าหนิงได้นะย่าหนิงเสียงหวาน
นี่นะคะ ก็ มีเพื่อนๆนะคะ ค่ะ กันสามสี่คนนะคะ
ยาดา สลบก่อนเราซะแล้ว
จะพากันมัด อ่าธูปกันนะคะ
เรายังไม่สลบ
นี่นะคะ
เรายังสู้ไหว
อ่ายะหนิงก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ ที่จะมัด
อือหือ
อ่าธูปแล้วนะคะ
ปื๊ดอาทิตย์
ยายหนิงพูดไปเรื่อยๆนะยายหนิงเสียงเพราะ
เจ้าคือเจียวแท้
อ่านะคะ
ถ่ายคลิปวาสนะ
นี่นะคะ
โอ้ย
เราจะมัดธูปกันแล้วนะคะ
ให้คนพิการนั่น
นี่ค่ะ
อันนั้น <laughs> ลากรถ
โอเค เชือกหนังยาง
โอ้
สวัสดีค่ะอยู่ในช่องยูทูบแม่หนิงเปรี้ยวน่ารักอยู่ช่องหนูนาพาไปดูนะคะ
เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่นะคะ
เรามีงาน
ใส่ถุงมือก่อนนะคะ
กิจกรรมของสวนะคะเกิดขึ้นแล้วเป็นงานที่ให้พวกเราได้ทำ
สวัสดีนะคะอยู่กับฮันนี่สีกกอกนะคะนี่ค่ะ
งาน
ง่าย
เราก็
สบายสบายนะคะ
ๆสบายๆนะคะ
จะมา
นั่งมัดธูปง่ายๆนะคะสบายมากเลยนะคะ
มัดธูปไว้นะคะ เราก็มัดแล้วนะคะส่วนหนึ่งเนาะ แต่ทีนี้มันก็ยังไม่เสร็จนะคะ เนื่องจากว่า
จะมัดให้หมดเลยใช่ไหม
มันไม่ว่างนะคะนี่ค่ะ
ธูปบูชา
อืมไปไหนเลยลอง
อืม
ธูปบูชาที่จะวันงานบ่หรือวันอื่น
บางทีมัน หลงเด้อ เจ้าต้องนับเด้อค่อยนับหนึ่งสองสอง
ๆใช้ธูปเก้าดอกต่อหนึ่งมัด
ก็ดอก
เทียนด้วยไหมคะ
ค่ะก็ก็
ที่เรามัดไว้
ธูป
ครบอยู่นะคะ
แล้วนะคะนี่ค่ะ
ธูปอย่างเดียวหรือเทียนด้วยต่างหากเหรอ
อยู่นะคะ
ไม่ไม่ธูปอย่างเดียว
ธูปอย่างเดียวโอเค
ค่ะ นี่มันไม่สวยละ ไป
เราจะมัด เก้าดอกนะคะ
โอ้แม่บุญถินเสร็จไปมัดนึงแล้วค่ะหนูนายตั้งกล้องยังไม่เสร็จเลย <laughs> เสร็จไป แล้วมาใส่กล่องใหญ่นี้ อุ้ย โอ้ส่งค่อย โอ้เราเป็นแม่ค้า
มัดธูปไว้รอวันงานนะคะพอวันงานเราก็จะ
เรามาเป็นแม่ค้าแล้วละเร็วนะแม่บุญถิน
เตรียมออกไปเลยนะคะ มัดธูปไว้เตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะคะ
จ้า
เวลาว่างเราก็ทำงานเบานะคะ ถ้าวันไหนที่เราไม่มีงาน เช่นขนดินนะคะทำ อย่างอื่นนะคะเราก็จะนั่งมัดธูปกันค่ะ
มัดเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
นี่เนาะ
อืมนั่นแหละ
เป็นอย่างนี้นะคะนี่ก็คือสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วเอามัดก่อนใช้ก่อนเนาะ
ก็ไม่เป็นไรมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวพอกันใช่ไหม ธูปบูชา หนาไปหนาไปติดอันนี้ไม่ได้ เกิดชาติหน้าเราจะได้เป็นนางฟ้ากันไหมเนาะพวกเรานี่เนาะ
ได้เป็นสิคะ
เนาะ
ใช่
พวกเราใจดีใจบุญเนาะ ใจดีใจบุญ
ตอนนี้นางฟ้ากำลังมัดธูปนะคะ
ฟ้อนรำก็ชอบเนาะเขาบอกว่าฟ้อนรำก็ได้เป็นนางฟ้า
หมดที
ฟ้อนรำก็ ชอบเนาะ
อ่ะนี่นะคะ เอฟ ซี ได้หมดแล้วเด้อธูปเนี่ย ที่ส่งมาให้เนี่ยค่ะกำลังจะมัดกันแล้ว
ไม่ได้ ลงเลยบอกพี่
ลงเลย
ชาติหน้าเราก็จะได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ ปู่ยังอยู่บนก้อนเมฆเลยอ่ะ ปู่ปู่ก็เป็นก้อนอยู่ก้อนเมฆสิ อยากฝัน อยากฝันได้ฝันนิมิตแบบฝันเห็นปู่เป็นคนเนาะหน้าตาเราเป็นไงเนาะ
อืม
ผู้ใด
คอยคอยอยากฝันเห็นไหม
อยากฝันเห็นหยัง
อยากฝันเห็นปู่แล้วนิมิตกลายเป็นคนไหม
อ๋อ แต่สัมผัสได้แต่ไม่เห็นร่าง ไม่เห็นไม่เห็นร่างในนิมิต
เออร่างนิมิตนะ
แต่สัมผัสได้อยู่ ร่างในนิมิตไม่เห็น
ลงมันอยู่กล่องข้างล่างนี่นะ
แม้แต่ในความฝันก็ยังไม่เคยเห็นว่าเป็นรูปร่างยังไง
อืม
ตั้งกล้องไว้เห็นหรือเปล่าเนาะ เอฟ ซี จ๋า คงจะเห็นนะคะวิธีการมัดธูปธูปนะคะ เราจะมัดเก้าดอกนะคะ
มัดต่อก่อน หนังยางมีเป็นกระตักเลยว่ะ
จ้า หนังยางเราก็เยอะแยะนะคะ
บ่ไว้ใจนั่น นี่ก็ส่ง เสร็จแล้วก็เอาลงในถังในกล่องนี้ไว้ กล่องใหญ่ๆนี่ ข้างล่างนี้นะคะ กล่องใหญ่ๆนี่นะคะ นี่เสร็จแล้วลงในกล่องนี้เลย
พอถึงวันงานแล้วก็จะเตรียมออกไปเลยนะคะ
นี่นะ ยังไม่ครึ่งนะคะเพิ่งลงไปสามแพ็คเนาะ
เราก็จะ
พี่นี่ทำไว้
ของแม่ถิ่นไม่ใช่
ไป
ก่อน
ว่ามัน
เรื่อยๆนะคะ
มันได้สิบนาทีแล้วบอก
แต่ละอย่างแต่ละอย่าง
บอก็ได้หานาทีหนึ่ง โอ้ยของแม่บุญถินสิบกว่านาทีแล้ว
นั่นแหละ
เอาจบคลิปแม่บุญถินจบคลิปเลยเร็ว
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
มาเอาบุญน้ำกันด้วยค่ะ โอเค